สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับฝากประชาสัมพันธ์ตอนนี้ไอ้มีเนี่ยมาไลฟ์สดไลฟ์สดใน Facebook Facebook Fanpage เดินดูวัวงาม Facebook Fanpage เดินดูวัวงามนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมาชมบรรยากาศสดๆกันทางไลฟ์สดใน Facebook นะครับแจ้งวันหยุดไหมไม่หยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเอาเมื่อคืนฝนตกเมื่อคืนนะครับ น้ำเต็มพิกัดแล้วนะครับน้ำเต็มพิกัดแล้วนะครับเอามื้อนี้นะครับควายเข้าสนามบ่หลายนะครับเข้าสนามบ่หลายเดี๋ยวเอมินพาไปยามเบิ่งนะครับ พ่อได้เบิ่งนี่ดอกเบิ่งนะครับอาจจะได้ตัวสองตัวนะครับ ครับ ยามไปเบิ่งกันนะพี่น้องครับ เปิดราคามาที่หนึ่งหมื่นบาทนะครับพี่เชอรี่มันนะครับ ครับลูกปลาปังครับปังแปดริ้วพี่น้องลูกปลาปังครับเห็นนะครับ ครับเห็นโปรไฟล์แวบๆนะพี่เชอรี่นะจำบ่ได้นะบ่ได้ไปหาโดนแล้วนะ <laughs> ครับ ครับ อ่าสูงประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าบวก ร้อยสิบห้าบวกนะครับ ลูกสาวปลาปังนะครับเปิดราคาที่หนึ่งหมื่นบาทนะครับเอา หน้าตาหวานอยู่กระบาลโหนกดีนะครับสวงก็ใส่ได้นะครับหลังได้นะครับท้ายได้นะครับ เชิงการสวยนะเป็น ท้องปรากฏมีอ่างน้อยๆนะครับ ข้อใหญ่อยู่นะครับข้อใหญ่อยู่นะครับ นะครับข้อใหญ่อยู่นะครับข้อใหญ่นะครับ ข้อใหญ่สองแคบนะครับอ่ะเล็บงามอยู่นะครับ หางก็สวยอยู่นะครับข้อใส่ได้นะครับ นะครับ นะครับกระดานหลังประมาณยี่สิบเส้นนะครับกระดานหลังยี่สิบเส้นนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
หกสองสาม
หกสองสาม
สี่แปดศูนย์เก้า
สี่แปดศูนย์เก้านะครับสนใจเข้ามาสอบถามครับ อ่ะลูกสาวปลาปังสอง ขาดน้ำเลี้ยงก็กินยาเก่งนี่มันนะปั่นเครื่องตัดหญ้าเกือบเกือบ ผวดผวดเล็บหญ้าดีนะครับเล็บหญ้าดีอยู่นะครับ กินหญ้าเก่งอยู่นะครับอ้วนไรดอกครับตัวนี้ขาด มาเบิ่งควายขนาดกลางๆกันนะ แม่ลูกขนาดกลางๆสูงประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดบวกร้อยสาม แม่ลูก ลูกตัวเมียนะครับ แม่ลูกลูกตัวแม่ลูกบ่เกินสองตัวสามตัวลูกสองน่าจะลูกสองลูกสามเนี่ยบ่เกินนะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับขนาดกลางๆสูงประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดบวกร้อยสามสิบนะครับ เปิดราคาอะไรไปไหนครับ สองหมื่นห้าพันนะครับเอา ครับ สองหมื่นห้าพันนะครับ อ่ะถ่ายอยากสั่นนิดหน่อยนะครับ ถ่ายสั่นนิดหน่อยแต่ว่าก็เป็นควายขนาดกลางๆนะครับ เป็นควายอ่างอยู่นะครับขาดน้ำเลี้ยงอยู่นะครับขาดน้ำเลี้ยงนะครับ เศร้าหาเศร้าหาสองหมื่นห้าพันนะผู้หางใหญ่ แม่นี่ได้ผู้หางนะครับแต่ว่านะครับ โค่นหางอยากตกจังหน่อยนะครับโค่นหางตกนิดนึงครับ แต่ว่าก็เป็นควาย เราเก่านี่พ่อพ่อเบิ่งได้นะครับ เล็บงามเล็บงามนะครับได้เล็บได้สวงได้อ่างนะครับ นะครับข้อใหญ่อยู่นะครับข้อใหญ่ข้อหนาอยู่ดอกมะพร้าวก็ใหญ่นะครับ นะครับหางตกนิดหน่อยถือว่าราคานะสวัสดีคุณชัยอุทุพรนะครับวันนี้นะครับ ไฟนะครับในห้อยมาบ่ไหวนะครับฝนตกแห้งนะเมื่อคืนเนี่ยมินตื่นขึ้นมาตอน เที่ยงคืนนะครับตอนโอ้ไปตลาดได้บ่เนาะไปเบิ่งนาฬิกาเมื่อตอนเที่ยงคืนนี่ <laughs> ตกหอดตีสามบ้านเนี่ยมินครับมื้อเช้าออกมากะครับออกมากะยังฝนตกอยู่นะครับฝนตกลัดออกมานะเปียกออกมานะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ด
สี่สามสี่แปด
สี่สามสี่แปดเป็นเอาสนใจโทรมาสอบถามครับครับควายแขวหกนะประมาณนี้ครับบ่เกินลูกสามมันนะครับ ควายฟันแท้สามคู่นะเห็นแวบๆนะครับเห็นแวบๆนะครับ สองหมื่นห้าพันนะยิ้มเก่งอยู่นะยิ้มเก่งอยู่นะนิสัยดีเด้ยิ้มอยู่นะครับ จะตื่นเสือแอดมินนิดหน่อยนะครับเป็นควายเราเก่ามีอ่างหน่อยๆนะครับมีอ่างหน่อยๆนะครับ นะครับเป็นตาหักนะ <laughs> นะครับเป็นตาหักอยู่นะครับแต่ว่าก็แลน ฟ้าตากาดีดีเด้อ <laughs> นะครับ นะครับรุ่นนี้เนี่ยต้องระวังตากาสักหน่อยนะแลนฟ้าตากาดีอย่างนี้ มีคนขาย ใหญ่อยู่เด้อ ใหญ่คนขายอยู่นะ เอ้า ขึ้นแน่นดีเลยนะ โอ้เพิ่นเพิ่นซื้อเพิ่นซื้อกันนะโอ้มันเพิ่นซื้อกันแล้วเพิ่น เพิ่นนับเงินใส่กันมาเป็นฟอนฟอนเป็นฟอนนะครับขายดีอยู่นะครับ เอ้า สายย่อเพิ่น พ่อพันธุ์
แม่แม่
แม่พันธุ์แม่พันธุ์เอาสาวหน่อยเนาะโอ้กระบาลโหนกดีนะสายย่อ ครับ หน่วยการดุดันดีขนาดอ่าเป็นควายเจ้าเนื้อนะครับสายย่อสายย่อนะครับ สูงประมาณร้อยสิบห้า อายุหลายประเด็น
โอ้ยประมาณ หกหกเดือน
หกเดือนกว่าประมาณหกเดือนหกห้าหกเดือนนะครับ ส่วงแคบๆเป็นควายเจ้าเนื้อพี่น้องเอา ออกสายเจ้าย่อสายย่อนักหน่อยนะครับแต่ว่าเป็นควายเจ้าเนื้อนะครับเป็นควายเจ้าเนื้อนะครับ ครับ ขนหางอย่าขาดนะว่าเต็มดีขนาดนะครับ สายย่อสายย่อนะครับ เปิดราคาหลายไปไหนนะ หมื่นห้าพันหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับ แต่ว่าหัวใหญ่เนี่ย
หน้าโหนกดี หน้าโหนกดี
กระบาลโหนกหัวใหญ่ข้อใหญ่พี่น้องเอาพัฒนาพี่น้อง พัฒนาเป็นควายงามสายย่อควายควายงามสายย่อนะครับ ครับ ครับ ควายงามสายย่อนะหนาหวานหนาสวยนะครับหนาสวยนะครับกระบาลโหนกเนี่ยครับ แต่ว่าสะดือก็ใหญ่ด้วยนะสะดือใหญ่อยู่นะครับ แต่ว่าเบิ่งหน่วยการเราเป็นตะไปได้บ่เกินร้อยยี่สิบห้าหรอกเต็มที่ก็ร้อยยี่สิบห้านะครับ ครับน่าจะไปได้ประมาณร้อยยี่สิบห้านะครับ เหลือจักตัวครับมันนี่
ตัวเดียวครับ
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามเจ็ดหก
สามเจ็ดหก
ห้าแปดสองสี่
ห้าแปดสองสี่นะครับสนใจโทรมาสอบถามนะครับ ส่วนมากสายย่อสิเป็นหน้าตาแปลกๆแต่ว่าอันนี้หน้าสวยหน้าหวานนะครับ นะครับเนื้อหนังดีนะครับหน้าสวยหน้าหวานนะครับ นะครับส่วนมากสายย่อมันสิหน้าตาออกแปลกๆนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นไปพัฒนาได้อยู่นะครับเป็นพัฒนาควายสายย่อควายงามสายย่อนะ เอาท่านี้เป็นได้กันอยู่ ท่านี้เป็นได้กันอยู่นะนะครับท่านี้เป็นได้กันเลยนะครับ ครับ
ค่ารถไปอันส้มกล้วยเนาะสี่สี่ร้อยเนาะ
ครับควายมันบ่หลายพี่น้อง
สองร้อยห้าบาทป้าด หมูเจ้าคุยกินครับแก้ว
อืม
เวทน้ำแค่สี่แก้วเองนะ
อืม
หลายคนยังไง
ครับ <laughs> ครับ ครับแสดงว่าได้กำไรเยอะคุยนัวหัวมวนกันเสียงดังแบบนี้นะครับครับได้กำไรอยู่ดอกนะครับ ครับ ทางโซนควายเนื้อก็บ่ค่อยเข้ามีประมาณหาหกตัวนะครับนะครับ ครับมีประมาณหาหกตัวนะครับ ครับ ค่อยค่อยดอนนะ
ได้ได้
ดอนดอนสาวน้อยเจ้าบาทนะครับ ดอนดอน สาวดอนเจ้าบาทนะครับ
เดี๋ยวท่านนี่ตรงต่อรองกันนี่ไหมครับ
อ๋อเป็นต่อเป็นต่ออยู่นะครับเป็นต่อกันอยู่
นี่นะครับนี่
เอา
ตัวละหมื่นสี่ห้าร้อย
หมื่นสี่พันห้าร้อยนะเอา ครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยนะเป็นต่อกันอยู่บ้านเหลียวอยู่ครับ หมื่นสี่ห้าร้อย เอา ครับเป็นควายครับใส่ใหญ่นะครับร้อยยี่สิบบวกร้อยยี่สิบห้านะครับ ร้อยยี่สิบบวกร้อยยี่สิบห้านะครับ ร้อยยี่สิบบวกร้อยยี่สิบห้าหางสวยนะครับหางดีนะครับหางดีนะครับ หางดี โครงสร้างดีเชื่องการดีนะครับ ส่วงแคบดีข้อใหญ่นะครับ เล่าปลาคอข้อปลาเข็งนะครับ กระดานหลังปลาบูนะครับ ส่วงใส่ได้หลังใส่ได้นะครับ เล็บกับนะเส้นเล็บตัวนี้เล็บงามกว่านะครับตัวนั้นเล็บอยากยาวนิดหน่อยนะครับ นะครับงามคนละแบบนะครับหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับ ครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ครับ เบิ่งเงิน ไฟอ่างเป็นเป็นต่อราคากันอยู่ตัวนี่น้องครับเป็นน่ะเป็นได้กันเลยบ้างนะ <laughs> อ่ะวันนี้เพิ่นซื้อซื้อกันดีเลย ได้กำไรสองสามร้อยก็ได้แต่ว่าแต่ว่าหัวเราะเสียงดังนะคุยกันเสียงดังอยู่นะครับ ครับ ครับเป็นได้กันแล้วนะครับ <laughs> ค่าจับเสือกเนาะค่า
อ่าจูงเสื้องาน
<laughs> อ่ะ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
หกห้าสาม
หกห้าสาม
เก้าหนึ่งหกสอง
เก้าหนึ่งหกสองนะครับสนใจนะครับเสียวิทย์คนทองนะครับสนใจโทรมาสอบถามเมืองนะครับ สาวน้อยหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับครับ ตัวนั้นสีได้สีตัวนี้ได้เนื้อได้หนังนะครับได้เนื้อได้หนังได้เล็บนะครับ ครับตัวนี้ก็ได้โครงสร้างใหญ่อยู่นะครับ พอเบิ่งได้นะพอเบิ่งได้นะครับอ่ะมื้อนี้ก็สิพอครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แหละพี่น้องครับ ครับฝนตกไฟเข้าสนามบ่หลายปานใดนะครับ เดี๋ยวแอดมินสิพาไปนะครับ ไป เบิ่งทางงัวต่อนะครับ ครับ บรรยากาศกับ พ่อสังเขปนะครับมันนะครับ บรรยากาศพ่อสังเขปนะครับอ่ะ งัวทั้งงัวทั้งควายเขาหน่อยนะครับมื้อนี้นะครับ มื้อคืนฝนตกหนักเลยนะครับ บางท่านก็ ข้าไปนะครับคันแท่ขาดอยู่ข้าไปเบิ่งคันแท่อยู่นะครับ นะครับแอดมินกับท่านได้เบิ่งคันแท่เลยของนี้นี่นะครับ เพราะว่า น้ำไหลดีนะครับเมื่อคืนนะครับ นะครับเดี๋ยวกลับไปก็สิไปเบิ่งคันแท่คือเก่านะครับอ่ะครับขอบคุณทุกท่านที่แวะมาให้กำลังใจนะครับ มาชมไลฟ์สดแล้วก็ขอบคุณท่านที่นะครับ มาชมย้อนหลังนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะครับนะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตนะครับเบรกนะครับจักห้านาทีนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งงัวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเบรกกินน้ำจักห้านาทีก่อนนะครับ
พี่อีหลีเบิดเปียงว่ามีคนเดียว แข็งอีหลีว่ะ